เกาะแกรนด์เคแมนสวรรค์แห่งการฟอกเงินครับ ตอนนี้เรือจอดลอยลำอยู่ที่นอกชายฝั่งเกาะแกรนด์เคแมนครับ แล้วก็ขึ้น tender boat ไปเที่ยวในเกาะนะครับ เพราะว่าเกาะนี้ไม่มีท่าเรือน้ำลึกสำหรับเรือสำราญนะครับ หมู่เกาะเคแมนเนี่ยตั้งอยู่ในทะเลแคริบเบียนทางตอนใต้ของสหรัฐอเมริกาครับ ถูกค้นพบครั้งแรกโดยคริสโตเฟอร์โคลัมบัส ต่อมาเนี่ยได้ตกเป็นอาณานิคมของอังกฤษครับ มีตำนานเล่าว่าเจ้าชายอังกฤษเนี่ยรอดชีวิตจากเรือแตก คนบนเกาะเนี่ยได้ช่วยไว้ แล้วกษัตริย์ผู้เป็นพ่อเนี่ยก็เลยได้ยกเว้นภาษีให้เกาะนี้ตลอดไปครับ เกาะนี้มีชื่อเสียงด้านการเงินและการธนาคารครับ เป็นจุดหมายปลายทางของบุคคลระดับโลก และบริษัทชั้นนำในการซุกซ่อนเงินที่ไม่อยากถูกตรวจสอบครับ ปัจจุบันเนี่ยมีบริษัทจดทะเบียนมากกว่า หนึ่งแสน บริษัทบนเกาะนี้ครับ ซึ่งมากกว่าประชากรบนเกาะอีกครับ ค่าเงินที่ใช้บนเกาะเนี่ยเป็นเคแมนดอลลาร์นะครับ ซึ่งแพงกว่าดอลลาร์สหรัฐซะอีก ผมว่าประมาณยูโรนะครับหนึ่งเคแมนประมาณ สี่สิบ บาทไทยครับ วันนี้เรือจอดครับก็ลงไปเที่ยวไปเล่นน้ำทะเลครับ ตอนที่ทุกคนได้ชมคลิปเนี้ยผมอยู่ที่ประเทศไทยเรียบร้อยแล้วครับ จบสัญญาในการทำงานนี้นะครับ เป็นคลิปย้อนหลังให้ทุกคนได้ดูนะครับ เก็บบรรยากาศมาฝากครับ